ไม่เปลี่ยนโรเล่อะไรลองโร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 เนี่ยก็จะไม่จะตีว่า
เป็นหนังสือมันมาที่นะ
มันไม่ตึ้งไม่ต้องหนังสือมาดอกไปเลยนะน้องก็จะไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อข้อข้อปีก็นักต้นก่อน
นี่นี่ผีเชื่อกันนี่ครับ
ไอ้อันนี้ปีกูกะดีเก้า
อ๋อ ต่าง
มัน
ใช่ไหมของสาม
คนใช่ไหม
มันแต่สามคนอะไรน้อง
คนใช่ไหม วันนั้นไปเอาอะไรพี่
เหลือไม่เลยทุกว่าโรตัสแต่ว่าเรามีแอนมีมีเรามีไอ้ไอ้ลักตั้นมดนี่น้องมีตะเล็บมดเลยนี่น้อง
สลิป อ่า
อืม
เอาหนังมัน สลิปจะมาติดตรงนี้
มัน
ไอ้ที่มัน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 บอกก็ว่าเป็นแบบเดียว
ก็ว่าก็ว่าได้ก็ว่าว่าก็ว่าก็ว่าว่าเวียนบินได้ตำนองปานนั้นแล้วน้องก็จะไม่ก็ว่าเวียนบิน
โอ้ยนะเดินจะโดดตรงกัน
มันแต่ว่าเรามีลักตั้นมดดูเปียวไว้กันเลยเนาะ
ก็ เอาบินนี่เอาออกไปแล้วถึงเอาเอาอีกคันออกมา
มัน จ่ายอะไรก็ว่าปานนั้นเลย
ถึง จะออกไปกี่คันนะ
แล้วก็เจอมันเดี๋ยวมันมีตะเล็บมดอ่ะน้อง
อ๋อ
นี่นี่
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจชุดช้างศึกสองเลตชดสี่สามสี่ Phatthalung ชื่อนี้ที่คุณมั่นใจร่วมกับชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัด Phatthalung และก็ชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่นะครับ ไปจับพี่เพนอายุ สี่สิบแปด ปี คนตรังครับ โดยไปดักรอจับอยู่ริมถนน ช่วยทุกขราชข้างศาลจังหวัด Phatthalung ขณะเดินทางไปรายงานตัวที่ศาลจังหวัด Phatthalung นะครับ ตามหมายนัดของศาลตอนถูกจับเดินโทรหาคนให้ช่วยมาประกันตัวมั่วไปหมดเลยครับ พี่เพนคนนี้แสบยิ่งกว่าซีมาซ่ายิ่งกว่าโซดาสิงห์อีกครับ มีหมายจับติดตัวสองหมาย เป็นคดีร่วมกันลักทรัพย์ของศาลจังหวัดสงขลาหนึ่งหมาย และก็หมายจับคดีฉ้อโกงเงิน สองแสน บาท ของศาลจังหวัดพิษณุโลกอีกหนึ่งหมายนะครับ เคยถูกจับมาแล้วหนหนึ่งเมื่อเดือนก่อนที่จังหวัดตรังถูกจับพร้อมกับเพื่อนสาวอีกสองคน หลังจากที่ไปลักเหล้าในห้างค้าปลีกค้าส่งแห่งหนึ่ง สาขาแม่ขรีจังหวัด Phatthalung ครับ พอถูกจับก็เปลี่ยนชื่อใหม่ไม่ให้เหมือนเดิม และวันนี้ที่มาที่ศาลก็เพราะว่าศาลนัดรายงานตัวคดีนี้แหละครับ มากับเพื่อนสาวอีกสองคน แล้วก็เคยก่อเหตุลักของในห้างนี้นะครับ ตามสาขาต่างๆในห้าจังหวัดครับ ทั้งสงขลา Phatthalung ตรัง กระบี่และก็นครศรีธรรมราชที่ตำรวจมาดักจับเป็นคดีที่ไปลักเหล้าลักเบียร์ในห้างแห่งเดียวกันนี้แหละครับ ที่สาขาหาดใหญ่ในเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วครับ คือจริงๆแล้วนี่ก็ไปกันทั้งสามคนสามสาวที่เคยถูกจับร่วมกันนั่นแหละครับ ขับรถกระบะไป แต่ว่ามันมีหลักฐานมัดตัวคนเดียวคือพี่เพนครับ ส่วนอีกสองคนนี่ยังไม่ชัวร์ครับ ก็เลยเอาคนเดียวไว้ก่อนเขาใช้วิธีนี้ครับ ตอนไปซื้อเหล้าหรือว่าซื้อเบียร์ในห้าง จะใช้วิธีเวียนบิลครับ คือรุนรถเข็นไปสองคัน ประมาณว่าสั่งเหล้าห้าลังครับ แยกใส่รถเข็นสองคันครับ คันแรกใส่สองลัง คันที่สองใส่สามลังครับ แล้วก็เข็นรถเข็นคันที่ใส่เหล้าสองลัง ไปจ่ายเงินก่อนครับ จากนั้นก็วนกลับ เข้าไปอีกรอบ แล้วก็เข็นรถเข็นคันที่ใส่เหล้าสามลังมาจ่ายเงินครับ แต่ว่าโชว์สลิปกับแคชเชียร์ว่าจ่ายไปแล้วสองลังนะ แต่พี่ ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งลังจึงจ่ายแค่ลังเดียวครับ เท่ากับว่าได้เหล้าไปฟรีๆสองลัง พอเข้าใจนะครับ แล้วก็จะใช้วิธีการเดียวกันนี้แหละครับ ทุกครั้งที่เข้าไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์แล้วก็ทำสำเร็จทุกครั้งครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงตอนที่ตำรวจเขาถามหน่อยครับว่าพี่เพนจะตอบว่ายังไง
นะ บินมีไหมบินบินบินของหาดใหญ่
เนี่ยเดี๋ยวปีปีแรกลง
แต่แต่บินของที่ว่าเบเกอรี่ที่ว่าปั่นหัวนั้นมี
มีแต่ว่าก็ไม่คือเราไม่ได้เก็บไว้น้องมันแต่ว่าปีกัตเตเมนก็มาคือปีกัตเตเมนมาเลยเรื่องปีคือปีมาย้อนเลยว่าได้รู้ว่าเออเราได้โอนเบียร์จริงแต่ว่ามันไม่ได้เก็บไว้เลย
ไหมครับ แล้วแล้วที่เขาแจ้งแจ้งกันก่อนได้ถึงเหมือนกับว่าเอาเอารถเข็นมาสลับกันนะ
ก็ จะไม่จ่ายน้องก็ก็ว่าเนี่ย เพราะว่าเจอเซ็ตกันเองกันจ่ายเบียร์ไปแล้วถึงกว่ากันที่ช่องเราไปซื้อมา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 ล่างนึงแล้วกันมาจ่ายเบียร์ไหมก็ว่าแบบนั้นนะแต่ปีบอกว่ามาจ่ายเบียร์ไหมเหลือเหลือเหลือกันช่องไอ้นี่แต่ว่าปีลงเล่มันมีบางพันเก้าพันเลือกคือกัน
อืม อืม
อะไรก็ว่าไปนั้นถึงเหลือถึงฟ้องห้างเนาะมันเป็นรถเป็นรถถึงมีหลักดูรถเจ๊กเบิกรถเจ๊กมั้ง
ก็ก็ก็ต้องไปให้การตามของเราไว้นะเนาะ
มันปีก็ต้องว่าไปตามพอพอปีพอปีไม่ได้นั่นมันมัน
เออกับต่อสู้กัน ซึ่งซึ่งตีหาดใหญ่ปั่นปืนนี่หาดใหญ่
เหลือตีอันเนี้ยมันปีวันนั้นปียังจำได้เลยนะปีเจอเซ็ตปีเจอเซ็ตแล้วก็ปี รุ่นโนไปนะถึงกับปี ไม่ไม่รู้ไปเจอเพิ่มกับปียงกันนั่นเลยน้องกันจะไม่เลยกับปียงมาใช้กันกันเดิมมาเลย
เออ อ่ารับไอ้ข้อห้าครับรับรับได้ครับทราบครับหรือว่าปฏิเสธ
ปีปฏิเสธเนาะ
ปฏิเสธปฏิเสธ ซึ่งเอาไอ้ข้องไม่จับ ไม่จับข้อง สั้นปิดตำรวจอะ
ก็ปีอ่าปีปฏิเสธก่อนเนาะ
ปฏิเสธทางทางกล้องไม่จับให้การปฏิเสธ
ได้ครับตรงคนเดียวกัน
รับเป็นคนกันแต่ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งสองหมายจับ
ไม่รับครับ ยังไงก็ไม่รับพี่เพนปฏิเสธ บอกว่าพี่ไม่ได้ลัก พี่ไม่ได้ทำ พี่มีหลักฐาน มีสลิปตอนซื้อเรียบร้อย อย่ามาหอกใส่พี่ ไม่เป็นไรครับ ไม่รับก็ไม่รับ ไม่ว่ากันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา แต่ว่าคดีลักเหล้าลักเบียร์ที่หาดใหญ่นี่ยังไม่จบนะครับ แม้ว่าอีกสองคนคือสาวกับกุ้งที่ร่วมทีมด้วยจะยังโชคดีครับ ไม่โดน แต่อีกไม่นานโดนหมายจับแน่ครับ รอดยากตำรวจเขากำลังรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมอยู่เตรียมตัวหาคนมาประกัน หาหลักทรัพย์มาประกันให้ดีก็แล้วกันครับ ดูจากพฤติกรรมนี่สาวสาวสาวสามคนนี้ไปด้วยกันตลอดครับ คงได้ใจที่ทำแบบนี้และมันได้ผล หัวดีนะครับ คิดได้ไง แต่ว่าเอาหัวไปใช้ทำมาหากินในทางที่ดีดีกว่านะพี่นะ
สอบตามทีเดียวนะก็คือเอาตามคำให้การของพี่ในในในบันทึกจับกุมนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวผม
ค่ะ
อ่าให้พี่เขียนยืนยันหรือปราบภารกิจว่าไปกับใครมั่งในวันนั้นนะครับนะ
ค่ะค่ะ
เอาตามนี้ครับในระหว่างเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวมาทีนี้ครับเดี๋ยวจะส่งโรงพักของสภ.หาดใหญ่นะครับพี่นะ
ครับผม
เจ้าหน้าที่ได้ทำลายร่างกายได้ดีมากครับ
ไม่น้องไม่
ไม่มีนะเจ้าหน้าที่ได้เรียกรับหรือว่ารับรับเบี้ยรับผลประโยชน์มากๆครับ
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ ไม่มีไม่มี
มีใครเรียกแลกกับการแลกกับการจับกุมได้ยังไง
ไม่มีน้องไม่มี
ไม่มีนะ
ค่ะ
มีอะไรคือ บอกได้นะพี่นะ